Easy go.
มาแล้ว ก็หนีก่อนนะครับ เราไม่ไหว เรามีเคียวอยู่ไม่ต้องกลัวหรอก เคียวเคียวทำงานไปแล้วด้วย เดี๋ยวไปฟาร์มต่อดีกว่า ฟาร์มเอาเลือดนะครับ เหมือนจังหวะนี้แบบเราเข้าผิดตัวนะ แต่ก็ได้มาตัวหนึ่ง ฉี่ฉี่เอาไงครับ ฉี่โอ้ใกล้ตายนะ ใกล้ตายนะ อันติปุ๊บ โหโดนล้าเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามฉี่ไปก่อนนะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเคลียร์คลิปบนก่อน เคลียร์คลิปบน แล้วดันป้อมเลยดีกว่าไหม ดันป้อมเลย โอ้ยไวโอ เดี๋ยวไวโอตายอีกนะ เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางก่อน เดี๋ยวเอาบัฟฟ้าก่อนนะครับ เพื่อเอามานา เอาบัฟแดงด้วย เดี๋ยวไปเคลียร์คลิปกะล่างก่อนนะ ล่าง เดี๋ยวเตรียมจังหวะล้วง carry นะครับ เตรียมตัวรอดักไว้ อ่า mage ออกมาแล้ว เราเห็น mage แล้ว เดี๋ยวให้เข้าใกล้เราอีกนิดนึงก่อน ไม่เอาละ เดี๋ยวไปเอา dark กันก่อนไหม เอา dark ก่อน มาเอาคองก่อนนะ ฟึบ เราได้เว้ย เดี๋ยวผมไปชี้ไง เดี๋ยวรอดัก carry ก่อน เดี๋ยวรอล้วง carry โห ยังไม่ได้นะ จังหวะยังไม่ดี ถอยก่อน เคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวดันป้อมบนดีกว่า ฉี่ ฉี่ เอาไงฉี่ อยู่ในนี้ก็บอกมาเหอะ โห โห แทงป้อมด้วย ไม่ไหวอย่างเงี้ย เอาป้อมก่อน ฟาร์มต่อ เดี๋ยวดันเลนบนนะ เดี๋ยวรอดันเลนบนกับเลนล่างนะ เอาฉี่ก่อน เออ หนีไปเหอะ เดี๋ยวดันเลนบนก่อน โอเค รอเลนล่างนะ รวมเลนล่างก่อน ไม่กล้าเสี่ยงนะ อะไรอะไรยิบเน็ตโอ้โหหนีเลย เคลียร์คลิปด้านล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อน อือหืออือหือจังหวะนี้ผมโดนกดนะ ผมก็ไม่เห็นเป็นไรนะ ไม่เป็นไรสักที่ไหน เจ็บหนักเลยเราอะ เดี๋ยวเอามังกรเล็กก่อน ก็เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนต่อนะ เหลือไม่เหลือสี่ตัว เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์คลิปก่อน แล้วก็บัฟแดงก่อน
เห็นรอดมากินหมดหรือวะ
แล้วก็เคลียร์คลิปก่อนนะ
เอาแก้วมาดิแก้วนู้นมากระติกมา
รอจังหวะดันป้อมนะครับ เอาละขี่ขี่เอาไงครับขี่
อ๋อเอาไปนั่งแค่นั่นอีกอะ
ขี่ตายไม่ทันหรอกครับ จังหวะนี้ก็น่าจบได้นะรอฟึบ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  โอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรจังหวะนี้ เอาไงครับเอาไง เอาไงยิบเน็ตยิบเน็ตไหวเปล่ายิบเน็ตยิบเน็ต เอาเหรอครับ เราไว้โอตัวเดียวน่าจะชนะละ โอ้ยเจ็บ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 อยู่เราอะ โอ้เอายันป้อมเอายันป้อมก็ยังได้ครับจังหวะนี้โอ้ตายเลย โหมีการ report ด้วย ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ